แรก touch L ไป ยกเข่า cross grapevine ทับขาสาม ล็อกลงไป ดีครับย่ำมา baby ไป touch L ใหม่ ยก cross grapevine ทับขาสาม ล็อกลงไป ล็อกหมุนหรือเดิน baby ชุดสอง leg curl L back ไป step heel walk ล็อกขาซ้ายไป chassé ลงมา three way three way ชุดสอง leg curl L step heel walk ล็อกขวา หมุนได้หมุน หมุนไม่ได้ใช้ตีลังกาไป three way มา ชุดสาม V X step ไป grapevine L back ไป baby ขาขวา นับซ้ายหนึ่งสอง step ต่อ เตะสอง V มา V ดีครับทำ grapevine baby ซ้าย นับขวาสี่ step มา เตะขวา ชุดแรก ทับ L ไปมายก grapevine ทับขาสามล็อก L ลงมา หมุน baby มา ดีครับ touch L ใหม่ ยกเข่าซ้าย grapevine leg curl สาม ดีครับ ล็อก back ไปหมุนหรือเดิน baby ไป leg curl ชุดสอง step heel walk ล็อก เดิน ไปมา chassé three way หายใจลึกๆ leg curl L ได้แล้วขอเสียง walk ล็อกขาขวาเดิน ล็อกสอง chassé three way ชุดสาม X step มา X ไป X grapevine ไป baby มาหมุน step มีซ้าย เตะซ้าย V มา V grapevine L ไปขาซ้าย baby นับขวาสี่ step มีขวา ดีครับเตะ ชุดแรกใหม่รอบที่สามยกเข่า grapevine ล็อก ล็อกหมุน baby มา touch L ไป knee move grapevine พับขาสามล็อกลงไป ล็อกลงไปเดินขึ้นมา baby มา leg curl L step heel ขาซ้าย walk ล็อก walk ล็อก chassé ลง เสียง three way มา ไปหมุน leg curl มา ไป step walk ล็อกขวา ดีครับ chassé ลง turn ได้ turn three way แล้วชุดสาม X step มา X มา grapevine ไป Baby หมุน step knee ซ้ายเตะ ไป V X มาไป Grapevine L ขาซ้าย baby นับขวาสี่ step knee เตะไป ขาบล็อกเข้าชุดแรกยก cross Grapevine ล็อกลงไป ดีครับ baby เสร็จแล้วชุดสอง ขาซ้าย leg curl L ไป step ขาขวา walk ล็อกเดิน chassé ลงไป T-way มาหมุน X step มา X ไป Grapevine ไป baby ขวา หมุน step knee ซ้ายเตะขาซ้ายสองชุดแรกขาซ้าย touch ยก move Grapevine touch ล็อกมาลงมา เดินหรือหมุน baby ไปหมุน leg curl L ไป step ขาซ้าย walk ล็อก walk ล็อก chassé ลง T-way มาเสียง X step X ไป Grapevine L baby นับขวาสี่ step knee ขวาเตะขาขวา ชุดแรกมาทับ L ไปยก เสียง leg curl ล็อก ไปหมุน baby leg curl ได้หรือยังได้หรือยัง walk ล็อก chassé ไป T-way มาไป V X ไป X step มา Grapevine ไป baby ขวาย่ำซ้ายสี่ step knee ซ้ายเตะขาซ้าย หมุนมา